ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพหมัวเทียนจีบทที่ 1266 อสูรยักษ์ในทะเลแห่งความตาย ในเวลาต่อมาหลิ่วหมิงก็นำทางเย่เทียนเหมยมาถึงห้องโถงหลักของสวนโลกาน้อย หลังจากหลิ่วหมิงอธิบายสถานการณ์ให้ผู้ดูแลของที่นี่ฟังแล้ว ผู้ดูแลก็แนะนำถ้ำพำนักหลายแห่งที่มีปราณวิญญาณค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ให้กับเย่เทียนเหมยด้วยความดีใจ เย่เทียนเหมยครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ใบหน้าของนางแดงเรื่อเล็กน้อย ขณะตัดสินใจเลือกถ้ำแห่งหนึ่งที่อยู่ติดกับถ้ำของหลิ่วหมิง ขณะกำลังจะจ่ายศิลาวิญญาณ หลิ่วหมิงก็ชิงจ่ายค่าใช้จ่ายที่เหลืออีกหลายสิบปีแทนเย่เทียนเหมย ซึ่งเย่เทียนเหมยก็ดูเหมือนไม่มีความคิดคัดค้านแต่อย่างใด ในเวลาต่อมา หลิ่วหมิงก็ไปซื้อสิ่งของจำเป็นบางอย่างกับเย่เทียนเหมยในเมืองลั่ว ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งสองยิ่งใกล้ชิดกันมากขึ้น เพียงแต่ขณะที่หลิ่วหมิงอยู่กับเย่เทียนเหมยตามลำพัง ในใจมักปรากฏเงาร่างงดงามของสตรีอีกสองนางขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ คนหนึ่งคือเจียหลาน ซึ่งตอนนี้ยังคงอยู่ที่นิกายยอดบริสุทธิ์ในแผ่นดินจงเทียน และมีสัญญาแต่งงานกับตนเองอันเนื่องมาจากเหตุการณ์พลิกผันที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด อีกคนคือเหยาจี ซึ่งตอนนี้ทอดทิ้งตนเองไป โดยแบกรับความแค้นของการทำลายล้างเผ่าจิ้งจอกฟ้า และต้องการทุ่มเทกายใจในการฟื้นฟูเผ่าจิ้งจอกฟ้า หลิ่วหมิงไม่ใช่ท่อนไม้ แน่นอนว่าย่อมรู้กระจ่างเป็นอย่างดีถึงความรู้สึกของสตรีทั้งสามที่มีต่อตนเอง ทว่าจนถึงขณะนี้ แม้การบำเพ็ญเพียรของหลิ่วหมิงได้บรรลุถึงระดับดาราพยากรณ์แล้ว อีกทั้งความแข็งแกร่งก็เหนือล้ำกว่าระดับเดียวกัน ทว่าเมื่อเผชิญกับความรักระหว่างบุรุษสตรีก็ไม่แตกต่างจากบุรุษธรรมดาทั่วไปเท่าใดนัก หลิ่วหมิงยังคงไม่สามารถจัดการเรื่องต่างๆได้อย่างเหมาะสมในชั่วขณะหนึ่ง ดังนั้นจึงทำได้เพียงปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเท่านั้น หลังจากนั้นหลิ่วหมิงก็ได้พบกับหลานซีอีกครั้ง และแสดงเจตนาต้องการยุติความร่วมมือระหว่างกันในการหลอมโอสถ เมื่อหลานซีเห็นหลิ่วหมิงได้ทะลวงสู่ระดับดาราพยากรณ์แล้ว จึงรู้แก่ใจว่าคงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจของหลิ่วหมิงได้ จึงจำใจตอบตกลง ด้วยเหตุนี้วันเวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ชั่วพริบตาก็ผ่านไป10 กว่าปีแล้ว ในช่วงหลายปีมานี้ หลิ่วหมิงและเย่เทียนเหมยได้ใช้ชีวิตผ่านไปด้วยความสงบสุขอย่างหาได้ยากโดยไม่มีผู้ใดรบกวน นอกจากการบำเพ็ญเพียรแล้ว บางครั้งคนทั้งสองก็นัดกันไปเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงบางแห่งของแผ่นดินหมานฮวง หากเปรียบเทียบกับแผ่นดินจงเทียนแล้ว ทิวทัศน์ในสถานที่ต่างๆของแผ่นดินหมานฮวงดูค่อนข้างดิบเถื่อนและเป็นธรรมชาติดั้งเดิมมากกว่า แต่ก็มีเสน่ห์ดึงดูดใจอีกแบบหนึ่ง ระหว่างคนทั้งสองนั้น เดิมทีก็มีสายใยแห่งความรู้สึกต่อกันอยู่ภายในใจ ตอนนี้หลังจากใช้เวลาอยู่ร่วมกันตลอดหลายปีมานี้ แม้กระดาษหน้าต่างชั้นสุดท้ายยังไม่ถูกเจาะทะลุ แต่ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนั้นได้เกิดขึ้นอย่างเป็นไปตามธรรมชาติแล้ว ในช่วงเวลานี้ เซียหลงประมุขน้อยแห่งเผ่าเถาโลหิตที่ทะลวงสู่ระดับดาราพยากรณ์แล้ว เคยมาเยี่ยมเยือนหลิ่วหมิงครั้งหนึ่ง ในการสนทนาแน่นอนว่านางย่อมต้องเอ่ยถึงเรื่องการเชื้อเชิญหลิ่วหมิงไปที่ภูเขาหลังหยา แต่หลังจากถูกหลิ่วหมิงปฏิเสธอย่างสุภาพกลับไปแล้ว เฉียนหรูผิงพลันเสนอขึ้นมาว่า ในเวลาหลายสิบปีต่อไปนี้ นางต้องการกลับไปที่เผ่าเถาโลหิตพร้อมกับเสี่ยหลงเพื่อเรียนรู้ศาสตร์แห่งแผนภูมิเวท แม้หลิ่วหมิงจะรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้คัดค้านแต่อย่างใด ดังนั้นเสี่ยหลงที่ค่อนข้างสนิทสนมกับเฉียนหรูผิง จึงพาเฉียนหรูผิงจากไปพร้อมกัน ในวันนี้ ในห้องลับของถ้ำในสวนโลกาน้อย หลิ่วหมิงกำลังนั่งหลับตาทำสมาธิ ลวดลายวิญญาณสีม่วงอ่อนบนร่างสั่นกระพริบไม่หยุด เพลิงปีศาจกำลังลุกโชนโหมกระหน่ำไปทั่วทั้งห้อง เปลวเพลิงสีดำอันร้อนแรงอย่างยิ่งปะทุพลุ่งพล่านอยู่ในอากาศ จากนั้นก็กลายเป็นระลอกคลื่นกระเพื่อมอย่างต่อเนื่องไม่หยุด ผนังศิลาโดยรอบก็ถูกเผาไหม้จนเปลี่ยนเป็นสีแดงเพลิงราวกับเตาหลอมก็ไม่ปาน ทันใดนั้นหลิ่วหมิงก็ยกคิ้วขึ้นข้างหนึ่ง เพียงรู้สึกว่าในดวงจิตหนาวเย็นเล็กน้อย ทันใดนั้นซุ้มเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหู หลิ่วหมิง สัญญาที่เจ้ากับข้าตกลงกันไว้ก่อนหน้านั้นตอนนี้เจ้าเตรียมตัวพร้อมแล้วใช่หรือไม่ หลิ่วหมิงพลันลืมตาขึ้น ประกบสองมือร่ายเวท เพลิงปีศาจรอบตัวพลันม้วนตลบเข้าสู่ร่างกายในพริบตา จากนั้นหลิ่วหมิงก็ลุกขึ้นยืนและกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ที่แท้เป็นผู้อาวุโสหมัวเทียน ตอนนี้ขอเพียงไม่ต้องเผชิญหน้ากับผู้ทรงพลังระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์ ข้าเชื่อว่าตนเองยังสามารถรับมือได้ หือเรื่องนี้สำคัญต่อข้าอย่างยิ่ง ถ้าไม่สุดวิสัยจริงๆข้าย่อมไม่ปล่อยให้เจ้าเสี่ยงอันตรายอย่างแน่นอน ซุ้มเสียงของหมัวเทียนดังขึ้นอีกครั้ง ดี แต่ไม่รู้ว่าผู้อาวุโสต้องการให้ข้าไปเอากระดูกมือนี้จากที่ใด เมื่อได้ยินเช่นนี้ หลิ่วหมิงก็รู้สึกโล่งใจเล็กน้อยและเอ่ยถามอย่างสุขุมเยือกเย็น จงไปยังน่านน้ำทะเลแห่งความตายซึ่งอยู่สุดขอบทิศตะวันออกเฉียงใต้ของแผ่นดินหมานฮวงก่อน เมื่อไปถึงที่นั่นเจ้าก็จะรู้เอง คำพูดของหมัวเทียนเพิ่งสิ้นสุด หลิ่วหมิงก็รู้สึกได้ถึงประกายแสงสว่างวาบขึ้นในห้วงปราณรับรู้ของตนเอง แผนที่ของแผ่นดินหมานฮวงที่มีรายละเอียดอย่างมากแผ่นหนึ่งก็ปรากฏขึ้น บนนั้นยังมีเส้นทางบางจุดที่ทำเครื่องหมายและใส่รายละเอียดเอาไว้อย่างหนาแน่นถี่ยิบ ซึ่งชี้ตรงไปยังน่านน้ำทะเลแห่งหนึ่งทางสุดขอบทิศตะวันออกเฉียงใต้ของแผ่นดินหมานฮวง ทว่าเมื่อหลิ่วหมิงต้องการสอบถามข้อมูลบางอย่างกับหมัวเทียนอีกครั้ง กลับไม่ได้รับคำตอบจากหมัวเทียนอีกเลย หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งหลิ่วหมิงก็ไม่รอช้า หลังจากฝากข้อความให้เย่เทียนเหมยแล้วก็เดินออกจากถ้ำไปอย่างรวดเร็ว หลิ่วหมิงเดินทางโดยอิงตามแผนที่ที่หมัวเทียนให้มาไปตลอดทาง และใช้เวลาถึง1 ปีเต็ม จึงเร่งรุดมาถึงสุดทิศตะวันออกเฉียงใต้ของแผ่นดินหมานฮวงในที่สุด ที่นี่อยู่ติดกับทะเลไพศาลเช่นเดียวกัน หลังจากลังเลอยู่เล็กน้อย หลิ่วหมิงก็กระโจนเข้าไปในน่านน้ำทะเลอันกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต และเร่งรุดเดินทางไปอย่างรวดเร็ว หลังจากผ่านไปครึ่งเดือน หลิ่วหมิงได้มาถึงน่านน้ำทะเลแห่งหนึ่งที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับทะเลไพศาลที่เคยเห็นมาก่อน สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของหลิ่วหมิง คือผืนน้ำทะเลสีดำอันเวิ้งว้างไร้ที่สิ้นสุดผืนหนึ่ง ท้องฟ้าเต็มไปด้วยหมอกสีเทาขาวหนาทึบ ตามที่บันทึกไว้บนแผนที่ ที่นี่น่าจะเป็นชายขอบของทะเลแห่งความตายที่หมัวเทียนกล่าวถึง ขณะที่หลิ่วหมิงยังมาไม่ถึงที่นี่ ก็ได้รับรู้ผ่านปราณรับรู้แล้วว่า ในหมอกสีเทาขาวเหล่านี้แฝงไว้ด้วยไอพิษที่พิเศษอย่างยิ่งชนิดหนึ่ง นอกจากนี้ยิ่งล่วงลึกเข้าไปในทะเลแห่งความตายมากเท่าใด ไอพิษเหล่านี้ก็ยิ่งหนาแน่นมากขึ้นเท่านั้น ไอพิษชนิดนี้มีผลทำให้ปราณรับรู้เป็นอัมพาต เมื่อหลิ่วหมิงลองสูดหายใจเข้าไปเล็กน้อย ก็รู้สึกว่าในห้วงปราณรับรู้ของตนเองเปลี่ยนเป็นขุ่นมัวเล็กน้อย จึงตกใจอย่างยิ่งรีบขับไล่มันออกไปอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้หลิ่วหมิงยังพบว่า ปราณรับรู้ของตนเองในที่นี้สามารถครอบคลุมไปไกลได้เพียงประมาณ 20-30 ลี้เท่านั้น บางทีอาจเป็นเพราะเหตุนี้ ที่นี่จึงแทบไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ทำให้ท้องทะเลอันแปลกประหลาดแห่งนี้ กลายเป็นทะเลแห่งความตายสมชื่ออย่างแท้จริง ขณะที่หลิ่วหมิงกำลังขบคิดอยู่ในใจ เสียงของหมัวเทียนก็ดังขึ้นในหูอีกครั้ง ก็คือสถานที่แห่งนี้เอง เจ้ามาถึงเร็วกว่าที่ข้าคาดไว้หลายวัน ในอีกประมาณ5 วันนับจากนี้ หมอกพิษของที่นี่จะเบาบางลงชั่วระยะหนึ่ง และคงอยู่เช่นนั้นเป็นเวลาประมาณ7 วัน ถึงเวลานั้นเจ้าค่อยเข้าไปในนั้น5 วันต่อมา ในขณะนี้หลิ่วหมิงกำลังเหยียบอยู่บนเมฆดำก้อนหนึ่ง และพุ่งทะยานไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงอยู่บนท้องฟ้าเหนือผืนน้ำทะเลอันแปลกประหลาดแห่งหนึ่ง ทั่วร่างปกคลุมไปด้วยปราณดำบางเบาชั้นหนึ่ง หมอกสีเทาขาวที่ปกคลุมทั่วท้องฟ้าเหนือผืนน้ำทะเลในตอนแรกนั้น กลับดูเบาบางลงไปอย่างมากในตอนนี้ ดังนั้นด้วยระดับการบำเพ็ญเพียรในตอนนี้ของหลิ่วหมิง แน่นอนว่าจึงไม่ต้องกังวลใจแต่อย่างใด เพียงแต่ในเวลานี้ปราณรับรู้ของหลิ่วหมิงกลับถูกจำกัด อีกทั้งทะเลแห่งความตายเบื้องล่างก็มืดมิดราวกับน้ำหมึก ทำให้ไม่สามารถมองเห็นสถานการณ์ใต้ผิวน้ำได้อย่างชัดเจน สำหรับหมัวเทียนนั้น หลังจากเอ่ยขึ้นมาอย่างกระทันหันให้ตนเองเข้าไปในทะเลแห่งความตายเมื่อไม่นานมานี้แล้ว ก็เงียบหายไปอีกครั้งไม่ได้กล่าวอันใดอีกเลย ในเวลานี้เอง หลิ่วหมิงเพียงรู้สึกว่าพลังปราณทั้งหมดพลันควบแน่นขึ้น มีบางสิ่งพุ่งออกมาจากภายในร่างของตนเองอย่างไม่สามารถควบคุมได้ หลังจากเปล่งแสงเรืองรองควบแน่นกันในอากาศแล้ว ก็กลายร่างเป็นคนในชุดคลุมสีดำร่างหนึ่งปรากฏตัวออกมาจากแสงนั้นอย่างน่าอัศจรรย์ ผู้อาวุโสหมัวเทียนนี่คือ เมื่อหลิ่วหมิงเห็นหมัวเทียนที่อยู่ในกรงมิติปรากฏตัวขึ้นที่ข้างกาย จึงกล่าวด้วยความประหลาดใจ นี่เป็นเพียงร่างแปลงที่ข้าขอยืมพลังปราณของเจ้ามาใช้เท่านั้นไม่ต้องตื่นตกใจไป หมัวเทียนกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบโดยไม่ได้มองหลิ่วหมิงแม้แต่แวบเดียว จากนั้นหมัวเทียนก็หรี่ตาลง สูดอากาศเข้าไปลึกๆเฮือกใหญ่ ราวกับกำลังลิ้มรสสิ่งใดอยู่อย่างช้าๆก็ไม่ปาน หลังจากนั้นครู่หนึ่งจึงได้เอ่ยพึมพำขึ้นมา ปรากฏตัวออกมาแล้วอย่างที่คาดไว้จริงๆแม้ซุ้มเสียงนั้นไม่ดังนักแต่หลิ่วหมิงกลับได้ยินอย่างชัดเจน พลันมีสีหน้าสับสนไม่เข้าใจ ขณะต้องการสอบถามเหตุผล หมัวเทียนก็หันศีรษะกลับมาและกล่าวกับหลิ่วหมิง สิ่งเดียวที่ข้าสามารถบอกเจ้าได้ในตอนนี้ก็คือ กระดูกมือข้างนั้นน่าจะถูกปิดผนึกไว้ในร่างของเต่าทมิฬผานกู่ตัวหนึ่ง ส่วนที่เหลือคงต้องให้เจ้าไปค้นหาด้วยตนเองแล้ว แต่เจ้ามีเวลาไม่มากนัก เจ้าต้องค้นหากระดูกมือข้างนั้นและออกไปจากที่นี่ภายใน7 วัน ไม่เช่นนั้นเมื่อหมอกพิษเข้ามาปกคลุมที่นี่อีกครั้ง ด้วยระดับการบำเพ็ญเพียรของเจ้าก็อาจไม่สามารถต้านทานได้ ทันทีที่กล่าวจบ ร่างของหมัวเทียนก็เปลี่ยนเป็นพร่ามัวอีกครั้ง และกลายเป็นปราณดำพลุ่งพล่าน ชำแรกเข้าไปในร่างของหลิ่วหมิงและหายไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินเช่นนี้ก็ส่ายศีรษะอย่างจนปัญญาอยู่บ้าง และไม่พยายามติดต่อกับหมัวเทียนอีก จากการที่ได้สนทนากันในระดับหนึ่ง ทั้งหมัวเทียนและหลัวโหล้วนมีบุคลิกที่ค่อนข้างแปลกประหลาด และรู้สึกว่าคนทั้งสองดูเหมือนมีบางอย่างที่กล่าวไม่หมดต่อตนเอง ในเมื่อไม่ยินดีกล่าวมากความตนเองสอบถามไปก็ไร้ประโยชน์ หลิ่วหมิงกวาดตามองผืนน้ำทะเลสีดำรอบด้านอย่างละเอียดเที่ยวหนึ่ง พลันตบเอวคราหนึ่ง ประกายแสงสีน้ำตาลสว่างวาบขึ้น เซี่ยเอ๋อพลันปรากฏตัวขึ้นที่เบื้องหน้าหลิ่วหมิงในทันใด จะว่าไปแล้ว ตอนที่เซี่ยเอ๋อนำศพของผู้บำเพ็ญเซียนปีศาจระดับดาราพยากรณ์ของเผ่าอสรพิษเขียวทั้งสามกลับไปในน้ำเต้าแปลงปราณหยิน หลังจากได้กลืนกินและดูดซับพวกมันมานานกว่า10 ปี ทำให้ระดับการบำเพ็ญเพียรของเซี่ยเอ๋อก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้น ห่างจากการควบแน่นร่างทำฟ้าดินและบรรลุสู่ระดับดาราพยากรณ์เพียงเส้นขั้นบางๆเท่านั้น เซี่ยเอ๋อตอนนี้เวลาเร่งด่วน เจ้ากับข้าแยกย้ายกันไปสองทาง ค้นหาทุกสิ่งที่น่าสงสัยในพื้นที่นี้ ถ้าพบเห็นสิ่งใดให้รีบแจ้งข้าทันที หลิ่วหมิงออกคำสั่ง เจ้าขนายท่าน เมื่อเห็นสีหน้าเคร่งขรึมของหลิ่วหมิงเซี่ยเอ๋อก็ประสานมือคารวะอย่างรู้ความ จากนั้นทั่วร่างก็เปล่งประกายแสงสีทองพุ่งทะยานจากไปในระยะไกล หลังจากหลิ่วหมิงยืนมองอยู่กับที่ชั่วครู่หนึ่งก็ไปค้นหาในอีกทิศทางหนึ่ง ภายใต้การค้นหาเช่นนี้2 วันก็ผ่านไปโดยไม่รู้ตัว ในช่วงเวลานี้แม้หลิ่วหมิงได้ค้นพบสถานที่ค่อนข้างผิดปกติหลายแห่ง แต่ก็ต้องเผชิญกับความผันผวนยุ่งยากอยู่ไม่น้อย แม้กระทั่งไม่ลังเลที่ต้องดำดิ่งลงไปในทะเลแห่งความตาย ปรากฏว่ากลับยังคงไม่พบสิ่งใดแม้แต่น้อย ในขณะที่หลิ่วหมิงกำลังรู้สึกหดหู่ท้อแท้อยู่นั้น พลันได้ยินเสียงทางลมปราณของเซี่ยเอ๋อดังเข้ามาในดวงจิต นายท่าน ข้าพบสิ่งผิดปกติที่นี่ท่านรีบมาดูโดยเร็วเถิด เซี่ยเอ๋อเจ้าอย่าได้วู่วาม รอให้ข้าไปถึงก่อนค่อยว่ากัน เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินน้ำเสียงค่อนข้างร้อนรนของเซี่ยเอ๋อ ก็รู้สึกใจเต้นแรงจึงรีบตอบกลับไป หลังจากนั้นหลิ่วหมิงรีบเปล่งเสียงร่ายเวทอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ได้ยินเสียงฟุบๆดังขึ้น2 ครั้ง ปีกเนื้อสีเงินคู่หนึ่งปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของหลิ่วหมิงในพริบตา หลิ่วหมิงพลันรู้สึกว่าทั่วร่างเบาสบาย จากนั้นร่างก็เปลี่ยนเป็นแสงสีเงินสายหนึ่งมุ่งหน้าไปยังทิศทางที่เซี่ยเอ๋อระบุไว้ เนื่องจากสถานที่ทั้งสองอยู่ไม่ไกลกันมากนัก ใช้เวลาเพียงไม่ถึงครึ่งชั่วยาม หลิ่วหมิงก็มองเห็นร่างของสตรีสาวชุดดำผู้หนึ่งจากระยะไกลนั่นก็คือเซี่ยเอ๋อ ที่ด้านหลังของเซี่ยเอ๋อ มีสถานที่แห่งหนึ่งอยู่ไกลออกไปหลายสิบลี้ ที่แท้เป็นเกาะน้อยทรงกลมแห่งหนึ่ง ซึ่งทั่วทั้งเกาะเป็นสีดำสนิทดูกลมกลืนกับน้ำทะเลสีหมึกเป็นอย่างดี หากไม่ได้ตรวจสอบอย่างละเอียดรอบคอบ ก็ไม่สามารถแยกแยะความแตกต่างได้แม้แต่น้อย นายท่านตอนที่ข้าพบเกาะน้อยสีดำสนิทที่ไม่มีสิ่งใดผิดปกติในที่นี้ ตอนแรกข้าก็ไม่ได้สนใจ ปรากฏว่าขณะที่กำลังจะจากไป กลับพบว่าเกาะนี้มีความเคลื่อนไหวเล็กน้อย ในเวลาเดียวกันปราณปีศาจอันเข้มข้นอย่างยิ่งขุมหนึ่งก็แผ่กระจายออกมาอย่างเลือนราง ด้วยความอยากรู้ข้าจึงดำลงไปในทะเล กลับพบว่าเกาะน้อยนี้เป็นเพียงส่วนเล็กๆของหลังอสูรยักษ์ตัวหนึ่งที่โผล่พ้นขึ้นมาเหนือน้ำ ร่างกายของมันอยู่ที่ก้นทะเล เมื่อเซี่ยเอ๋อมองเห็นหลิ่วหมิงก็รีบบินมาหาพร้อมกับส่งเสียงทางลมปราณ เจ้ารออยู่ที่นี่ข้าจะลงไปดูสักหน่อย หลิ่วหมิงใจเต้นรัว หลังจากออกคำสั่งคำหนึ่งแล้วก็รีบพุ่งตัวลงไปในน้ำทันที ปรากฏว่าเมื่อหลิ่วหมิงดำดิ่งลงไปถึงก้นทะเล ทุกสิ่งที่ปรากฏสู่สายตาทำให้หลิ่วหมิงรู้สึกตกตะลึงอย่างใหญ่หลวงขึ้นมา เพียงเห็นอสูรยักษ์ขนาดมหึมาตัวหนึ่ง นอนหมอบนิ่งไม่เคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางน้ำทะเลอันมืดมิดในระยะไกล ศีรษะของมันแคบยาว บนหลังเต็มไปด้วยตุ่มสีดำมากมายทั่วหลัง ผิวหนังทั่วร่างหยาบกร้านอย่างยิ่ง ดูแล้วคล้ายกับจระเข้ที่ถูกขยายขนาดใหญ่ขึ้นไม่รู้กี่เท่าก็ไม่ปาน จบตอน ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ